สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราก็มา รู้จักกับ track saw อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับเป็นของออสเตรเลียวันนี้ก็เพิ่ง เรามาจากร้านคุณนุมานะครับไทยคาร์เพนเตอร์ คือยี่ห้อ holzmann นะครับ ก็คือตัวเนี้ย ในเรื่องในเรื่องรางก่อนเดี๋ยวคุยในเรื่องรางรางนี่จะเป็นตัวเดียวกับ Makita เลยนะครับเพราะฉะนั้นการต่อรางเนี่ยจะต่อกันได้สบายเลย นะครับ เมื่อกี้ลองต่อดูแล้วก็คือเข้ากันได้เป๊ะหมดนะมีร่องมีอะไรเหมือนกันทุกอย่าง แต่เนื้อมีเนียมน่าจะน่าจะละเอียดแน่นกว่าดีกว่าดีกว่าด้วยนะครับ ส่วนตัวที่เราจะพูดถึงก็ จะมีพิเศษมาจากรุ่นอื่นก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะปรับระยะ ถ้าระยะนี้เครื่องหมายก็คือว่าให้ใบโผล่มานิดนึงนะครับส่วนตรงนี้ก็คือ ใบโผล่ได้เต็มที่นะครับเป็นเครื่องหมาย ครับอันนี้ก็ใบโผล่มาได้ประมาณ ตัดไม้สี่มิลได้ นะครับ คือระยะตั้งอย่างนี้ได้ไวขึ้น แต่ถ้าเราเราใช้ระยะที่ตั้งจากตัวนี้ก็คือความลึกของใบนั่นแหละครับ เราก็ตั้งตัวนี้มาไว้ ไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับให้ใบโผล่มาได้เต็มที่แล้วเราค่อยๆมาปรับหาตัวเบรกตัว stop เองนะครับว่าอยู่ตำแหน่งตรงไหน ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลง อ่าเราจะไม่พูดถึงสามยี่ห้อเนี่ย ว่ายี่ห้อไหนดีที่สุดอะไรนะครับแต่เราจะพูดถึงการทำงานของแต่ละยี่ห้อ ซึ่งผมก็ได้เปรียบตรงที่ว่าผมไม่ได้ซื้ออย่างผมซื้อ track saw สามตัวผมก็ไม่ได้ซื้อ Makita สามตัวหรือว่า Scheppach ทั้งสามตัวหรือว่า holzmann ทั้งสามตัวเพราะถ้าเราซื้อยี่ห้อเดียวเราก็จะ ไม่สามารถรู้ข้อแตกต่างของแต่ละเครื่องได้นะครับข้อดีข้อเสียของแต่ละเครื่องเพราะนั้นก็เป็นความโชคดีของพวกเรานะครับว่าที่มาบอกวันนี้นะครับให้เป็นทางเลือกทางเลือกให้พวกเราจะเลือกซื้อแบบไหนก็ดูตามงบประมาณของเราดูตามการใช้งานมากน้อยของเรานะครับไม่จำเป็นจะต้องว่าจะต้องเป็น Makita หรือเป็นเฟสทูหรือว่าเป็นยี่ห้อคือแล้วแต่เราดูงบประมาณด้วยเพราะฉะนั้นผมจะบอกถึงในข้อแตกต่างนะครับข้อดีข้อเสียของแต่แต่ละตัวเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องการตัดสินใจเนี่ยพวกเราก็ต้องตัดสินใจเองนะครับ อ่าอย่างตัว อ่า หลังจากที่เราพูดเรื่องสองตัวนั้นไปแล้วนะครับ Scheppach กับ Makita ไปแล้วตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เข้ามาเราก็จะมาคุยเรื่องตรงที่ว่า ตัวนี้อ่าเวลาที่จะปรับให้ใบเอียงสี่ห้า สี่ห้าองศานะครับ ก็คือปรับปรับที่ตำแหน่งตัวนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้ให้ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วหมุนนะครับจะมีเขี้ยวล็อกไว้ นะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆอ่าตอนนี้จะเป็นเขี้ยวนะครับที่จะเสียบเข้าไปในรางเราต้องยกขึ้นมาก่อน แล้วเขี้ยวก็จะดันตัวนี้จะเสียบเข้าไปในรางทำแล้วเพื่อให้เครื่องเนี่ยเอียงสี่ห้าองศาได้ โดยที่ว่าไม่ไม่ต้องมานั่งจับนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูเลย นี่นะครับ ก็สามารถเอียงสี่ห้าองศาได้เพราะว่าตัวนี้เสียบเข้ากับตัวราง แต่เป็นถ้าเป็นของมากิต้าเราก็สับแค่ จะมีตัวสับเดือยลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอียงปรับได้เลย พวกเราก็ดูข้อแตกต่างกันเองนะครับแล้วก็เลือกซื้อใช้กัน นะครับ ส่วนถ้าเป็นเชฟผ่านนี่จะมี option ที่เขาแถมมาให้อยู่แล้วนะครับก็คือล็อกเข้าตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะเอียงได้ เรามากลับมาดูที่ holzmann ต่อนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ อ่าตัวนี้ก็จะมีปรับรอบได้เหมือน ของของมากิต้านะครับ เดี๋ยวเอา รางออกก่อน ส่วนนี้จะเป็นที่ปรับรอบได้เหมือนกันนะครับ คือเราตัดไม้เนี่ยเราก็ตั้งไว้ที่เลขหกก็คือปรับไว้สุดเลยนะครับ แล้วอ่าสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหนีบรางคือให้รางเนี่ย อ่าตัวเครื่องเนี่ยให้กระชับเข้าไปกับตัวรางล็อกตัวนี้นะครับ เพราะว่าจะมี ตัวนี้จะมีจะมี ทุกรุ่นนะครับ ถ้าเราหมุนไปเนี่ยพลาสติกเนี่ยมันจะโผล่มาหน่อย นี้เราก็ปรับ รุ่นนี้ก็คือให้ปรับไว้ให้เครื่องปรับไว้อย่างนี้นะครับแล้วถึงเราจะหมุนล็อก นะครับจะมีทุกรุ่นนะครับว่าคือเขาจะให้เราปรับตัวเนี้ยให้เกิดความกระชับกับตัวรางไม่ให้แบบว่า โคนอ่าคอนแคนนะครับ แล้วตัวพิเศษที่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าไม่รู้ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียหรือเปล่านะครับ ก็คือว่า อ่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องต้องดูทางนี้ อ่าเราเวลาเราเลื่อยเดินหน้าเนี่ยเราก็เลื่อยดันเดินหน้าไปปกตินะครับ แต่พอเราถอยหลังเนี่ยตัวนี้จะบังคับเหมือนกับว่าเขี้ยวมันจะขวางกับตัวรางไม่ให้ไม่ให้เกิดการถอยนะครับตัวนี้จะถอยไม่ได้เลย นะครับแต่เดินไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นถ้าจะถอยเราก็ต้องปรับตัวนี้นะครับแล้วก็ดันมาถึงจะถอยได้ แต่ว่ามันไม่มีให้ล็อกให้เราเราต้องคอยจับ ซึ่ง ถ้าถ้าเอาเข้าจริงในการใช้งานเนี่ยผมว่าถอดถอดออกไปเลยดีกว่าตัวนี้ไม่ต้องใช้ ก็คือถอดที่ตัวอ่า ตัวแฉกนี่เลยนะครับตัวแฉกเราถอดออกไปเลยเพราะบางทีเลื่อยเราเนี่ยบางทีเราเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องการถอยหลังด้วยไง นะครับแต่ถ้าเราถอยหลังเรามาติดปุ๊บเราต้องมานั่งจับปุ่มหมุนเนี่ยเราจะเสียเวลานะครับ เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ การเลือกซื้อก็แบบที่บอกนะครับดูตามความเหมาะสม อันนี้ข้างนี้ก็คือถอยหลังไม่ได้ครับต้องคอยมากด เนี่ยมากีตาร์นะ สองตัวนี้จะมี soft start นะครับก็คือเครื่องก็ค่อยทำงานครับส่วนใช้ผ่าก็จะทำงานเลย ราคาก็จะต่างกันทั้งสามตัวนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยผมซื้อมา ตอนนั้นที่งานเชียงใหม่ก็เจ็ดพันกว่าแต่ปัจจุบันนี้ก็แปดพันนะครับส่วน กีตาร์นี่ทั้งทั้งตัวเครื่องทั้งรางก็รวมหมื่นหก ส่วนตัวนี้ก็ราคานี่เดี๋ยวติดต่อทางไทยคาร์เพนเตอร์เลยครับ ว่าทางไทยคาร์เพนเตอร์จะเปิดไว้ที่ราคาที่เท่าไหร่นะครับ ลองดูแล้วครับ ลองเลือกใช้ดู โอเคครับผม